สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับรายการคาร์มินรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการที่จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ จากพวกเรานะฮะเต็นท์คาร์มิน ออโต้นะครับ วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอรถ สอง คันนะครับ เป็นรถดีๆ ที่ช่างส่วนใหญ่แนะนำนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมี สอง คันนะครับ เป็นรถเบนซ์ไซส์เล็กนะครับ ที่ถือว่าไม่เล็กมากนะครับ ความประหยัดน้ำมันนะครับ และอะไหล่ก็หาง่ายซ่อมก็ถูกนะครับ รถความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เครื่องยนต์ก็แรงมีเทอร์โบด้วย สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ สอง คันนี้ คันดำนะครับเป็น Benz C สองร้อย นะครับ เป็นเบนซ์ที่ตัวที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับเป็น Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ จะไปได้เป็นตัวแต่งชุดแต่ง เอ เอ็ม จี มาครบถ้วนเลย ตอนนี้ราคาช็อกโลกนะครับ ท่านผ่อนแค่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ท่านได้ขับรถเบนซ์ไปชมพร้อมกันไปเลยครับ ฟบนี่ครับทุกท่าน โอ้โห สวยไหมครับ ให้ท่านดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคันสีดำก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปคันสีเทานะครับ นะฮะเบนซ์คันสีดำนี้นะครับ เป็นตัว C สองร้อย นะครับ ตัวนี้ผลิตในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปนะครับนะฮะอันนี้โรงงานไทยเป็นผู้ผลิตนะครับ ก็จะให้ออปชันมาก็ถือว่าพอประมาณนะครับ ไม่ได้เยอะเท่ากับตัวเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรตัวนำเข้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็เป็นให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight ด้านล่างนะครับ มี เซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีที่ฉีดกระจกนะครับ แล้วก็มีโลโก้เบนซ์สวยๆ ใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตาเบนซ์ นะครับ ต้องบอกว่าคลาสสิกมากนะครับเบนซ์เนี่ย รุ่นนี้นี่กี่ปีกี่ปีก็โอ้โหยังเป็นที่จดจำในเมืองไทยนะครับ ท่านดูสิฮะความสวยของเขา นะครับ อันนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับแม็กอันนี้ก็เป็น ซีรีส์สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็ ถือว่ากำลังพอดีนะครับ ไม่เตี้ยเกินไปนะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานสบายนะครับ ถ้าท่านสังเกตของ Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ รถมันจะค่อนข้างที่จะ เตี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเตี้ย ใครไม่ชินนะครับ สวยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยจริง อันนี้ขอยอมรับนะครับว่าผมเพิ่งเอา C หนึ่งแปดศูนย์ กับ C สองร้อย เข้ามาขายครั้งแรกนะครับ ก็ ผมไปได้มานะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลย ผมชอบนะครับ ชอบในความเล็กกระทัดรัดของเขานะฮะ แล้วก็มันช็อกโลกครับ ราคามันไม่แพงแล้วนะครับ อันนี้ก็มีการแต่งด้านหลังมานิดนึงนะครับ ก็มีการใส่ท่อเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ทะเบียนไม่ใช่เป็นทะเบียนประมูลนะครับ ก็ทางเจ้าของเก่าก็มีการใส่กราฟิกมานะครับ อันนี้ไม่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ซี สองร้อย นะครับ อันนี้เป็นโลโก้ที่แต่งเพิ่มนะครับ นะครับ สีดำสวยๆ อ่ะ ไปดูรอบคัน นะครับ โอ้โห สวยนะผมว่าเบนซ์ อ่ะ ไปดูภายในกันครับ นี่นะครับเป็นภายในของเบนซ์ตัว ซี สองร้อย นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ multifunction เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อแตกต่าง นะครับ ระหว่างตัว ซี สองร้อย กับตัว ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ เนี่ยจะเป็นตัวนำเข้านะฮะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับ ก็ตรงเบาะคนนั่งก็สามารถ ปรับทิศทางได้ นะครับ จะบอกว่าเบนซ์นี่คลาสสิกมาก โอ้โห ทุกท่าน ต้องบอกอย่างนี้ผมอะสาวกออดี้ นะครับ ก็เบนซ์เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบนะครับ แต่ก็ ตอนนั้นอาจจะชอบออดี้มากกว่านะครับ พวงมาลัยนะฮะ multifunction โอเคนะ ผมชอบนะครับ ความความเรียบของเขานะฮะ ความความหรูนะครับ ก็ เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำอ่ะตรงนี้ใช้เป็นเบาะหนังไอ้ตัวนี้ใช้เป็นหนังนะครับ เป็นหนัง เป็นหนังหมดเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นหนังแท้นะครับ อันนี้ใช้เป็นหนังวัว นะครับ น่าจะเป็นหนังแนปป้านะฮะ เนียนขนาดนี้ นะครับ เบาะสภาพเบาะนะครับ ก็อยู่ในสภาพยังสวยอยู่นะครับ อันนี้ใช้เป็นเบาะหนังแท้ด้วย นะครับ สีขาว นะครับ แล้วก็ตัวหลังคายังไม่ได้มี การลอกนะครับ ก็ยัง สภาพยังสวยอยู่ พวงมาลัยเนี่ยนะครับ ดูที่ ให้ดูชัดๆตรงพวงมาลัยเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีนะครับ แล้วก็สภาพคันนี้ยังไม่เยินนะครับ ยังสวยถือว่าสวยเลยแหละ นะครับริ้วรอยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะฮะคันนี้ผมได้มาเนี่ย ผมแทบไม่ได้จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเนี่ยผมคือล้างตั้งขายเลย นะครับ โครงสร้างคันนี้ถือว่าเดิมนะครับ เราการันตีเรื่องสภาพให้นะครับว่า ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแต่ต่อตัวถังนะครับ ตรวจเจอเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้ได้โครงสร้างเดิมนะครับ ก็ จุดต่างๆนะครับ ไม่มีรอยแกะ นะครับ โครงสร้างก็ยังถือว่าสวยอยู่ นะครับ มาดูส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสวยเลยนะครับ อันนี้คือตัว C นะฮะ C สองร้อย เนี่ย ตัว C ก็ถือว่ามันเล็กนะฮะ อันนี้ผมปรับเบาะมาค่อนข้างที่จะ ใกล้กับ ด้านหลังพอสมควรนะครับ เดี๋ยวรบกวนน้องหมิวปรับเบาะให้หน่อยครับ เอ่อที่ปรับเบาะจะอยู่ด้านซ้าย นะน้องหมิว อ่าเดี๋ยวให้น้องหมิวช่วยปรับ นะครับ ก็ ถือว่าผมผมแนะนำนะผมผมว่านะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะ นะครับ ดึงขึ้นแล้วน้องหมิวก็ขยับขึ้นหน้าไปหน่อยนึง เห็นไหม เห็นด้านซ้ายไหมเห็นด้านซ้ายตรงข้างหน้า เจอไหมเจอไหม โอมโอมแจ้งหน่อยโอมบอกหน่อยอ่านี่นี่นี่ อ่า นี่นี่นี่ด้านซ้ายด้านซ้าย
อ๋อ
อ่า อ่ายกขึ้น ยกขึ้น
หักออกนะ
ยกขึ้น ได้ไหม อ่ะน้องเบล เดี๋ยวพี่ทำเอง นี่ไงน้องเบล
อ๋ออ๋ออันนี้
อ่า อ่า
อ๋อโอเค
นะครับ ก็ใครไม่รู้นะครับที่ปรับเบาะจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับอ่ะให้กล้องมาดูหน่อย ตรงนี้นะครับด้านล่างนี้นะครับหลายคนจะไม่ทราบอันนี้ก็เลื่อน เอ่อขึ้นหน้าถอยหลังนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็สามารถปรับเบาะ ได้อ๋อพอดีไม่ได้ใส่กุญแจ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมนั่งด้านหลังให้ดูอีกนิดนึง โอเค ไม่แย่ฮะ แต่ผมว่าเหมาะกับคุณผู้หญิง นะครับหรือคุณผู้ชายที่ เอ่อ ตัวไม่ใหญ่นะ แต่ความจริงมันก็ได้แหละ นะครับสูงสักร้อยเจ็ดสิบผู้หญิงสัก ผมว่าผู้หญิงก็เหมาะเลย นะครับแบบว่าใช้ใช้คนเดียวบางทีก็ชวนเพื่อนๆ นั่งรถมาด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ราคาตอนนี้ย่อมเยามากทุกท่าน นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าราคาถูกแล้วก็ ลงมาเยอะมากนะครับรุ่นนี้ ปีที่แล้วเนี่ยยังขายกันอยู่ประมาณหกแสนนะฮะรุ่นนี้ ห้าแสนหกแสน แต่ทุกท่านเชื่อไหมว่าปีนี้ราคาลงมาแบบช็อกโลกฮะ นะครับ ตอนนี้นะฮะเหลือราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์คันงามคันนี้แล้วฮะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ผ่อนแค่เดือนประมาณ แปดพัน เก้าพัน ท่านได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์ สภาพสวยๆคันนี้ นะครับ ดูสิ แล้วก็ยางเนี่ยน่าจะเป็นยางปีใหม่ด้วยนะฮะยางปียี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ยผมผมขอดูอีกที อ่า นะครับ ยางปีสิบเก้า นะครับก็ ยังสวยนะครับเบนซ์คันนี้ได้โครงสร้างเดิมนะครับสภาพสวยๆเลย สี่แสนกว่าบาทนะครับเรามีการการันตีเรื่องสภาพนะครับไม่มีเรื่องชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังตัวเจอซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอ่ะสำหรับใครที่ดูถึงท้ายคลิปนี้แล้วอยากได้เจ้าอยากได้เจ้าอยากได้คันดำเป็นอยากได้อยากเป็นเจ้าของคันดำโอ้ตายผม <laughs> อยากเป็นเจ้าของคันดำนี้นะผมจัดให้นะนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์จัดให้ฟรีนะครับประกันชั้นสองฟรีเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศฟรีบริการฉุกเฉินฟรีนะครับ จัดให้อย่างหนึ่งสำหรับคนรักเบนซ์ ดูแลหลังการขายท่านหนึ่งปีอ้าวจัดให้ นะครับอ่ะฝากไว้หนึ่งคันนะครับกับเบนซ์ตัว C สองร้อย คันนี้สีดำอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งครับทุกท่าน นี่โอ้โห คันนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับ ตัวนี้นะครับคือ C หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะนี่โอ้โหหล่อจริงๆคันนี้ หล่อไหมฮะทุกท่าน หล่อฮะ หล่อจริงๆฮะ หล่อแบบสะใจเลยฮะคันนี้นี่ผมจะเปลี่ยนใจไม่ขายแล้วเนี่ยฮะ โอ้โห ปกติผมชอบรถสีดำนะพอผมเจอคันนี้เข้าไป โอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่าสีเทามันหล่อขนาดนี้ฮะ ทุกท่านดูสิ หล่อจริงๆฮะ ตัวนี้คือตัว C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นตัวนำเข้าปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวท่านดูนะคล้ายๆกันนะ ไฟหน้าเหมือนกันนะครับเป็นไฟลูกแก้ว แต่สิ่งที่หล่อกว่านิดนึงนะฮะดูสิ ในไฟลูกแก้วนะฮะมีตัวหนังสือ Mercedes-Benz นะครับดูสิเห็นไหมท่านเห็นไหมอ่าแต่ตัวตัวนี้จะไม่มี นะครับตัวนี้จะไม่มีนะ อ่า นะครับแล้วก็ มีเหมือนกันนะครับ ที่ฉีด ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟ เดย์ไลท์นะครับด้านล่าง นะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์นะครับจะอยู่ตำแหน่งคนละตำแหน่งกันนะ ถ้าอย่างตัวเบนซ์ไทยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่กันชน เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็มีกันชนตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรง แผงจิ้งหรีด นะครับตรงนี้ นะครับสี่จุด ก็ตรงนี้ นะครับที่เหลือเหมือนกัน <coughs> กระจังหน้านะครับอันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆนะครับของ เบนซ์ตัวนี้นะครับอ่ะเรามาดูต่อ ตัวของ กันชนหน้านะครับเป็นกันชน เอ เอ็ม จี นะครับ ก็ บางคนก็อาจจะแยกไม่ออกนะนะครับมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ แต่มันจะมีความสปอร์ต มากกว่านิดนึงนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก็ได้ นะครับตรงนี้จะมีส่วนเว้าโค้งกว่า นะฮะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเรียบๆไปเลย นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบแบบ เบนซ์ไทยแลนด์นะครับก็ก็ถือว่าไม่แย่นะครับราคาก็จะถูกกว่านิดนึง นะครับแต่ถ้าใครอยากได้ออปชันที่มันเยอะ นะครับก็ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อ่ะมาดูล้อแม็ก นะครับ นี่คือแม็ก เอ เอ็ม จี นะทุกท่าน นะครับ นี่คือแม็ก เอ เอ็ม จี นะฮะ สวยไหมฮะ เป็น เอ่อห้าดาว นะครับแล้วก็ตรงบริเวณเบรกนะครับก็จะมี เอ่อโลโก้ นะครับเขียนว่าเบนซ์อยู่ยางคันนี้เป็นปียี่สิบนะครับ ยางปียี่สิบ แล้วก็ ขนาดยางนะครับ สองสองห้า สี่ศูนย์ สิบแปด นะครับ แม็กใหญ่กว่า ตัวนู้นจะเป็นแม็กสิบเจ็ด อันนี้เป็นแม็ก สิบแปด หล่อ หล่อไหม เท่เลยอะนะครับ แล้วก็ผมชอบนะ ในยุคนั้นนี่ โอ้โห ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างหล่อมากนะ เบนซ์ตอนนั้นที่ออกมา ผมจำได้เลย เท่จริง ช่วงนั้น หล่อดูดิ หล่อจริงๆ ทุกท่าน ตัวถังนี้นะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เนี่ย เป็นตัวถังที่ นักเลงรถนะครับ หรือบรรดาช่างเนี่ย บอกเลยว่า รุ่นนี้เนี่ย อึดถึกทน นะครับ แล้วอะไหล่ไม่แพง ทุกท่าน ผมเล่น Audi อยู่ ผมสั่งคอมแอร์ลูกหนึ่งเนี่ยนะครับ มีสองหมื่นนะ ลูกหนึ่งมีสองหมื่นห้ามีสามหมื่นทุกท่าน แต่เบนซ์คอมแอร์ลูกหนึ่งนะ after market ลูกละเจ็ดพัน หกเจ็ดพันแปดพัน โอ้โห แพงกว่าไม่เยอะนะ รถญี่ปุ่นประมาณสองสามพันใช่ไหมครับ แคมรี่ก็มีห้าพัน ใช่ไหม ไอ้นี่อยู่ประมาณเจ็ดพันไม่แพงนะ ถือว่าถูกมาก นะครับ after market หลายเจ้าด้วย แล้วก็มีหลายหลายหลายแบรนด์เลยที่ทำออกมานะครับ ถูกมาก ผมเล่น Audi เนี่ย โอ้โห ลูกหนึ่งมีเป็นหมื่น นะครับ ยิ่งตัวที่หายากด้วยนะ ผมใช้อีกตัวหนึ่งเป็นตัว Audi เอส ห้า ตัวนี้นะฮะ คอมแอร์ลูกเดียว สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อตาม เอ่อ คือถ้าถ้าซื้อตาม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 อู่อะไรเงี้ยนั่นนะสามสี่หมื่นห้าหมื่นฮะเบ็ดเสร็จนะครับทำแอร์ที่เป็นแสนฮะ อ่ะ มาต่อครับ สวยฮะ โอ้โห มาดูภายในครับ นี่ได้เป็นสีดำด้วย นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี หรูหราไหมฮะทุกท่าน โอ้โห แล้วบอกเลยว่าสภาพของพวงมาลัยนะครับ ยังสวยนะ ยังสวยเลย นะครับ ยังสวยเลยแหละ แล้วก็อีกนิดนึง นี่คือตัวนำเข้านะครับ ก็จะมีที่เก็บ นี่ใช่ไหมเก็บของลับ อาจจะไม่ใช่ของลับอ่ะทุกท่าน เป็นที่เก็บของอ่ะนะครับ รถยุโรปส่วนใหญ่ก็จะทำอย่างนี้กันมานะครับ สีดำดูให้ดูสภาพบริเวณ ปุ่มกดนะครับ ดูสิ ไม่มีรอยเลยอ่ะ นี่ผมไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยนะ นี่มีรอยตรงนี้นิดเดียวเนี่ย นิดเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็ริ้วรอยนะครับ บริเวณหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลย นะครับ เบาะหนังสวย สภาพยังสวยนะครับ ยังสวยหมดทุกอย่างเลยคันนี้ นะครับ อ่ะผมขอขาย สี่เจ็ดเก้า อ่ะขอแพงกว่าคันนี้ สองหมื่น อ่ะนี่พูดจริง รถสวยจริงๆทุกท่าน นะครับ มันสวยอ่ะ สวย อันนี้ขึ้นราคาครับ ทุกท่านครับ รถสวยๆ นานๆทีเข้ามานะครับ และนี่มันคือรุ่นที่มันอดลองท่านท่านท่านลองคิดดูดิ ปีที่แล้วยังหกแสนนะนะครับ ผ่านมาปีเดียวตอนนี้สี่แสนกว่าบาท ท่านได้เป็นเจ้าของแล้วอะนะครับ แล้วราคานี้ถูกอะถูกมากเลยสี่แสนกว่าบาทนะครับสี่แสนหกหมื่นเอ้ยสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท คันดำสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท แล้วก็ให้เงื่อนไขเหมือนเดิม น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ฟรี บริการฉุกเฉินที่สี่ชั่วโมงฟรี เซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศฟรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้บริการหลังการขายนะครับ ดูแลให้อีกหนึ่งปีฟรี แล้วก็ฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ท่านอีกหนึ่งปีฟรีนะครับ ให้ท่านได้เลือกเลยว่าจะเอาคันไหนสองคันนี้ท่านเลือกได้เลยนะครับ เบนซ์ ซี สองร้อย หรือจะเอา ซี หนึ่งแปดศูนย์ ท่านเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับ อ่ะโอเค ใครนะครับที่อยากได้ข้อมูลของรถสองคันนี้มากกว่านี้นะครับ ติดต่อหาพวกเรานะครับ เต็นท์คาร์มินออโต้นะครับ เราอยู่ย่านเพชรเกษมอ้อมน้อยนะครับ หรือทุกท่านโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด ห้า หก เก้า นะครับ หรือท่านจะ add ไลน์คาร์มินอยู่ฝั่งนี้ แอดคาร์มินนะครับ ทักมาเลยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานคอยดูแลทุกท่านอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ท้ายสุดแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการใช้รถนะครับ และใช้รถยนต์มือสองให้มีความสุข ขอบคุณครับ
หากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลย หรือจะเป็นช่องทาง Line Official นะคะ TikTok นะคะ หรือจะไปเลือกชมรถสวยๆนะคะ บนเว็บไซต์ คาร์มิน ออโต้ ก็ได้ค่ะ แต่หากอยากมาดูรถสวยๆ ได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถมาได้ที่เพชรเกษมนะคะ ถนนเพชรเกษม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เราอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย ห้า กับสาย สี่ นะคะ มาไม่ยากค่ะ ทักเพจมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมิวส่ง location ให้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดรถสวยๆนะคะ รีวิวสวยๆของเรา และโปรโมชั่นดีๆจากคาร์มิน ออโต้นะคะหมิวฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ